เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่เจ็ดสิบ เว่ยหลิงกลับมาจากด้านนอกแล้ว อีหนิงหยิบหนังสือเล่มหนึ่งมาวางทับจดหมาย พรูลมหายใจออกมาเล็กน้อย ลู่เจียเสีย เขามักจะสร้างความปั่นป่วนให้หัวใจของนางได้อย่างน่าครั่นคร้าม เพียงเห็นตัวอักษรของเขา นางยังเป็นเช่นนี้ คงไม่ต้องกล่าวถึงการพบเขาตัวเป็นๆ เวลาผ่านมานานหลายปีแล้ว ชาติภพที่แล้ว คนที่หลัวอีหนิงไม่อาจลืมเลือนได้มากที่สุด ก็คือลู่เจียเสีย ทั้งที่นางหลงนึกว่าเขาชอบตน ทว่าสุดท้ายทุกสิ่งล้วนเป็นเพียงแผนการอันเลือดเย็นของเขา หลัวอีหนิงรู้สึกเสมอว่าตนเป็นคนใจกว้างมาก ทว่าลู่เจียเสียยังคงทำให้นางรู้สึกผิดหวัง เกรงว่าต่อให้ผ่านไปอีกกี่สิบปี ก็ยังไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ นางเงยหน้าขึ้น ตื่นจากภวังค์ แล้วกล่าวกับเว่ยหลิงที่เพิ่งก้าวเข้ามา ข้าช่วยท่านจัดโต๊ะหนังสือ เว่ยหลิงเพียงปลายตามองโต๊ะหนังสือปราดหนึ่ง ก่อนจะชื่นชมด้วยรอยยิ้ม เป็นระเบียบขึ้นมาก โชคดีที่มีเจ้าช่วยจัดการให้ ฟู่ผิงกล่าวแล้วว่า บุตรสาวต้องการการทนุถนอม ขอเพียงนางมีความสุข ต่อให้นางอยากตลบพลิกห้องหนังสืออย่างไรก็ได้ทั้งสิ้น สาวใช้ทั้งสองคนมองหน้ากัน การที่พวกนางไม่ห้ามเมื่อครู่ ถือเป็นสิ่งที่ถูกต้อง จากนั้นพวกนางก็ถอยออกไปเงียบๆ อีหนิงให้เหวยหลิงนั่งบนเก้าอี้ แล้วนางก็นั่งลงด้านข้าง ที่ข้ามา เพราะอยากพูดคุยกับท่าน เรื่องของซงจือกับชิงชี เมื่อเหวยหลิงฟังถึงตรงนี้ หัวคิ้วก็ขมวดมุ่นเล็กน้อย พวกนางเป็นสาวใช้ที่เจ้าพามาจากตระกูลหลัว จะไม่ให้พ่อคิดป้องกันคนตระกูลหลัวไม่ได้ พ่อไม่อาจปล่อยให้พวกนางปรนนิบัติอยู่ข้างกายเจ้า แต่ในเมื่อเป็นคนที่เจ้าพาออกมา พ่อก็จะแบ่งงานในเรือนของเจ้า ให้พวกนางดูแล แต่จะปล่อยไว้ให้อยู่ข้างกายเจ้าไม่ได้ อีหนิงรู้ดีว่าไม่อาจเกลี้ยกล่อมเว่ยหลิงได้ง่ายๆ นางกล่าวต่อ ข้าพาพวกนางออกมา ย่อมเป็นเพราะข้าสามารถเชื่อใจพวกนางได้ นางมองเว่ยหลิงแล้วยิ้ม เช่นนั้นท่านเชื่อข้าหรือไม่ ชั่วขณะนั้นเว่ยหลิงไม่อาจโต้ตอบ เรื่องอื่นหากสามารถทำให้นางดีใจ จะทำอย่างไรก็ย่อมได้ ทว่าเรื่องสาวใช้ เขาไม่อาจโอนอ่อนให้ได้ ทันใดนั้นนางก็จับมือของเขาไว้ พลางเขย่าไปมา หากท่านเชื่อใจข้าก็ควรปล่อยให้ข้าตัดสินใจเอง ท่านว่าจริงหรือไม่ เว่ยหลิงมองมือของตนที่ถูกบุตรสาวจับไว้ ยากนักที่นางจะแสดงความใกล้ชิดกับเขาก่อน หากนางสามารถออดอ้อนเขาต่อไปได้เรื่อยๆ ย่อมเป็นเรื่องดี บุตรสาวบ้านอื่นมักออดอ้อนบิดา แต่ด้วยอุปนิสัยของอีหนิงคงยากนัก นางทำเรื่องพรรนี้ออกมาไม่ได้ เว่ยหลิงพลันรู้สึกเสียใจเล็กน้อย นางพูดถึงขั้นนี้แล้ว เขาจะไม่ตกลงได้อย่างไร เว่ยหลิงกล่าวพลางทอดถอนใจ ช่างเถิด สาวใช้ในเรือนเจ้า ก็แล้วแต่เจ้าจะจัดการเถอะ แต่เขายังสำทับว่า ถ้าว่าจะต้องวางเจินจูไว้ข้างกายเจ้า อีหนิงย่อมให้ความสำคัญกับเจินจู เจินจูรู้เรื่องในจวนอิงกัวกงอย่างแจ่มแจ้ง แม้จะยังไม่ยึดถืออีหนิงเป็นเจ้านายโดยแท้จริง แต่อย่างน้อยก็ทำได้ดีกว่าใต้เมา เวลานี้ท้องฟ้าค่อยๆมืดลง สาวใช้ถือเชิงเทียนเข้ามา ทันใดนั้นภายในห้องก็สว่างไสวด้วยแสงสีเหลืองนวลอบอุ่น เว่ยหลิงถามอีหนิงว่าหิวแล้วหรือยัง เขาจะเรียกสาวใช้เข้ามาเตรียมสำรับเย็น อีหนิงตอบตามตรงว่าหิวแล้ว เว่ยหลิงจึงยื่นมือออกไปลูบศีรษะนาง เหมยเหมยรอประเดี๋ยว พ่อตอบจดหมายแล้วจะไปกินข้าวกับเจ้า อีหนิงยิ้ม พลางผงกศีรษะให้เขา บังเกิดความรู้สึกคุ้นเคย ที่เกิดขึ้นเฉพาะกับญาติสนิทขึ้นมาหลายส่วน เว่ยหลิงเดินไปตอบจดหมายที่โต๊ะหนังสือ อีหนิงมองร่างสูงตระหง่าน ซึ่งถูกแสงเทียนโอบล้อมของเขา เมื่อส่องสะท้อนลงบนชั้นวางตกแต่ง ก็ยิ่งขับให้เขาดูสูงใหญ่ขึ้นไปอีก อีหนิงรอจนง่วง การอยู่ในห้องของเว่ยหลิงทำให้นางอุ่นใจยิ่งนัก นางเอนตัวลงบนพนักเก้าอี้ รอเขาเขียนจดหมายเงียบๆ เว่ยหลิงตอบจดหมายเสร็จ ก็เรียกให้องครักษ์ส่งออกไป เมื่อหันหน้าไป ก็พบสาวน้อยนั่งพิงเก้าอี้อยู่ นางขดร่างเป็นก้อนกลม บางทีอาจเป็นเพราะรอจนง่วงแล้ว จึงมีอาการสลึมสลือใกล้เข้าสู่ห้วงนิทรา นางยังเยาว์วัยเปราะบางถึงเพียงนี้ ดูไม่เข้ากับเก้าอี้ตัวใหญ่ และการประดับตกแต่งที่ดูขึงขังรอบข้างสักนิด ทันใดนั้นเขาก็บังเกิดความรู้สึกถึงความรับผิดชอบของผู้เป็นบิดาขึ้นมา เด็กคนนี้ตัวเล็กบอบบางเพียงเท่านี้ นางต้องการการปกป้องจากเขาจริงๆ เว่ยหลิงปลุกนางด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน อีหนิงสลึมสลือ ปล่อยให้เขาจูงมือเดินออกจากห้องหนังสือ ด้านนอกเข้าสู่ยามราตรีแล้ว รอจนตื่นเต็มที่ อีหนิงก็มานั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารแล้ว หลังจากที่กินข้าวเสร็จ เว่ยหลิงก็ส่งนางกลับด้วยตนเอง ขณะที่กำลังจะจากไป เขาก็คิดอะไรขึ้นได้จึงกล่าวกับนาง ต่อไป เจ้าก็ช่วยสอดส่องดูแลเรื่องการเรียนของน้องชายเจ้าเถิด เขาซุกซนยิ่งนัก มีเพียงพ่อที่ควบคุมเขาได้ หากเขาไม่เชื่อฟังเจ้า เจ้าก็มาบอกพ่อ พ่อจะไปสั่งสอนเขาเอง เว่ยหลิงรู้สึกว่าบุตรชายจะตามใจจนเสียคนไม่ได้ ต้องตีบ้างถึงจะได้เชื่อฟัง ตัวเขาเองก็อยู่ด้านนอกมานาน เจ้าเด็กคนนี้จึงถูกตามใจจนเสียคนแล้ว บุตรชายของเขาใกล้ชิดสนิทสนมกับเจ้าหมิงจู แต่ไม่ยอมใกล้ชิดกับพี่สาวแท้ๆ จะปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไปไม่ได้ กลารข้างหน้าเมื่อเขาชราลง เด็กคนนี้ต้องเป็นผู้สืบทอดบรรดาศักดิ์อิงกัวกง หากไม่ลงรอยกับอีหนิงจะทำอย่างไร เจ้าเองก็ไม่ต้องตื่นเช้านัก พรุ่งนี้พ่อจะให้เขามาหาเจ้า เว่ยหลิงกล่าว ยามนี้เขามีเฉิงหลางคอยอบรมสั่งสอน พรุ่งนี้เฉิงหลางจะมาสอนหนังสือให้เขา เจ้าก็สามารถไปฟังได้ อีหนิงส่งเว่ยหลิงกลับไปอย่างนอบน้อม นางรู้สึกปวดหัวเล็กน้อย เรื่องคราก่อนของนางกับเฉิงหลาง ไม่รู้ว่ายามได้พบกันในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เป็นดั่งที่เว่ยหลิงกล่าวไว้ ตั้งแต่เช้า ถิงเกอก็มาหานาง แม่นมของเขาถงมามา เดินตามอยู่ด้านหลัง มือถือกล่องใส่สีสิ่งล้ำค่าในห้องหนังสือ ยามนี้เข้าสู่ช่วงเหมันแล้ว ด้วยกลัวว่าลมแรงด้านนอกจะทำให้เขาหนาว อีหนิงจึงให้สาวใช้เตรียมห้องอุ่นไว้ให้เขาเรียนหนังสือ ภายในห้องอุ่นมีการเผาถ่าน อากาศภายในห้องจึงอบอุ่นยิ่งนัก ด้านนอกมีหิมะตกโปรยปราย ไม่ได้รุนแรงสักเท่าใด แต่ก็ปกคลุมไปทั่วบริเวณ เมื่อเทียบกันแล้ว บรรยากาศภายในห้องอุ่นย่อมสบายกว่า ถิงเกอเม้มริมฝีปาก หยิบพู่กันขึ้นมาด้วยสีหน้าไม่ยินดีนัก อีหนิงนั่งจิบชา คอยสอดส่องเขาเขียนหนังสืออยู่ด้านข้าง ถิงเกอเพิ่งจะมีอายุห้าขวบเท่านั้น ขายังไม่ยาว แต่ไม่ถึงพื้น ได้แต่ห้อยต่องแต่งไปมาอยู่กลางอากาศ เพราะอายุยังน้อย เขาจึงจับพู่กันได้ไม่ดีนัก เขียนอักษรได้ไม่กี่ตัว สมาธิก็แตกซ่าน ประเดี๋ยวไปจับที่แขวนพู่กัน ประเดี๋ยวก็ไปขยับจานฝนหมึก อีหนิงมองแล้วก็พูดว่า ถิงเกอ ตั้งใจคัดอักษร นางราวกับเห็นภาพเหตุการณ์ย้อนกลับ ในอดีตล้วนเป็นหลัวเซินยวนจับตามองนางคัดอักษร บัดนี้มีเจ้าผีน้อยตนนี้มาให้นางจับตามองแล้ว ถิงเกอมองนางกล่าวออกมาว่า ท่านกำลังดื่มชาอยู่ด้านข้างไม่ใช่หรือ ดวงตาทั้งคู่ของเขางดงามมาก ทั้งเรียวยาวทั้งโต แพขนตายังเข้มหนา เขากระแทกพู่กันอย่างรวดเร็ว กล่าวด้วยความไม่สบอารมณ์ ท่านดื่มชา แต่ข้าต้องคัดอักษร เพราะเหตุใดกัน ตัวอักษรของท่านดีนักหรือไร ผีน้อยตนนี้ไม่ยอมเชื่อฟัง อีหนิงวางถ้วยชาลง ก่อนจะเรียกทรงจือเข้ามากางกระดาษฝนหมึกให้นาง เจ้ามานี่ ข้าจะเขียนให้เจ้าดู นางไม่ได้เอื้อนเอ่ยอะไรอีก หยิบพู่กันขึ้นมา แตะน้ำหมึกแล้วเขียนตัวอักษรกวนเก๋อลงบนแผ่นกระดาษอย่างเป็นระเบียบ ถิงเกอมองนางที่จดจ่อสมาธิ อักษรที่เขียนดูมีพลัง สวยงามอย่างยิ่ง งดงามประหนึ่งแบบคัดอักษร เขามองอีหนิงอย่างตกตะลึง อีหนิงรู้สึกว่าใบหน้าขาวๆของเขาดูราวกับซาลาเปา จึงยื่นมือไปบีบ ยิ้มพลางเอ่ยถาม ตัวอักษรของข้างามหรือไม่ ถิงเกอถูกนางบีบแก้มก็ถอยหลังก้าวหนึ่งด้วยใบหน้าแดงเรื่อ ท่าน ผู้ใดให้ท่านบีบแก้มข้า ข้าเป็นชายชาตรี ห้ามบีบแก้มข้า เจ้าไม่ชอบหรือ อีหนิงรู้สึกว่าใบหน้าแดงเรื่อของเขาช่างน่ารักยิ่ง นางจึงพูดต่อ เช่นนั้นข้าไม่บีบแก้มเจ้าแล้ว เจ้าอย่าหนีไปไกลนัก มานี่ ข้าจะสอนเจ้าเคลื่อนพู่กัน ถิงเกอยังไม่ยอมเดินเข้าไป ในขณะนั้นเองก็มีคนเดินเข้ามาอย่างเงียบเชียบ และหยุดยืนอยู่ตรงประตูห้องอุ่น เงาของเขาบดบังแสงไว้ อีหนิงเงยหน้าขึ้น ก็พบกับเฉิงหลาง ซึ่งสวมชุดคลุมยาวสีขาวนวลจันทร์ ดวงหน้าหล่อเหลาประดุจหยกสง่างามเปล่งประกายเจิดจ้า ท่ามกลางเหมันอันเหน็บหนาว เมื่อเขาเห็นอีหนิงกำลังมอง มุมปากก็ยกยิ้ม เจ้าอย่าได้มองข้าเช่นนี้ ท่านลุงสั่งให้ข้ามาที่นี่ เขาเป็นองครักษ์ผู้ติดตามในกรมขุนนาง เป็นขุนนางขั้นห้า ไม่ใช่ลูกหลานตระกูลขุนนาง ที่มีเวลาว่างเที่ยวเล่นไปวันๆ ไม่มีสิ่งใดทำ อีหนิงเองก็ไม่ได้มีความหมายอื่น หลังจากเรียกเขาว่าญาติผู้พี่เฉิงหลางคำหนึ่ง ก็หลบไปอยู่ด้านข้าง เฉิงหลางกล่าวพลางทอดถอนใจ ญาติผู้น้องอีหนิงหลีกหนีข้า ราวกับข้าเป็นอสรพิษอย่างไรอย่างนั้น เขาโตถึงเพียงนี้ก็ยังไม่เคยถูกคนปฏิบัติเยี่ยงนี้มาก่อน อีหนิงรับคำเสียงหนึ่งก่อนเอ่ยกับเขา ญาติผู้พี่ถ่อมตนเกินไปแล้ว ท่านน่ากลัวยิ่งกว่าอสรพิษเสียอีก ข้าได้ยินว่าในเมืองหลวงมีหญิงคณิกาผู้มีชื่อเสียงโด่งดังนางหนึ่ง งามสครานสั่นสะเทือนใต้หล้า ญาติผู้พี่ถึงขั้นยอมทุ่มเงินพันตำลึง เพื่อปิดหอสดับเพลงทว่าต่อมาเมื่อไม่ชอบนางแล้ว ก็ผลักไสไม่สนใจ หญิงนางนั้นยกเรื่องการทำลายโฉมมาข่มขู่ท่าน ท่านก็ยังเมินเฉย ไม่นำพามาใส่ใจ มีเรื่องเช่นนี้จริงหรือไม่ น้ำเสียงของอีหนิงไม่ถือว่าเป็นมิตรนัก เมื่อเฉิงหลางได้ยินก็ยิ้มแล้วกล่าว ช่างแปลกนัก แต่ละคนเริ่มแรกต่างก็ทำตัวสูงส่งเย็นชา ทว่าต่อมากลับแสวงหาความตาย เกาะเกี่ยวไม่ยอมปล่อย ทำให้ข้ารู้สึกเหนื่อยหน่ายยิ่งนัก ญาติผู้น้องเข้าใจข้าผิดไปแล้ว เรื่องเหล่านี้มิใช่ว่าข้าเป็นคนบีบบังคับให้นางทำสักหน่อย อีหนิงไม่ชอบที่เฉิงหลางแสดงท่าทีไม่แยแสผู้อื่นเช่นนี้ อาจเป็นเพราะในอดีตเขาเป็นคนที่นางเคยสั่งสอนมาก่อน จึงห่วงใยเขาบ้างเล็กน้อย มิเช่นนั้น หากเป็นผู้อื่น นางคงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว เฉิงหลางหยิบแบบคัดอักษรออกมา เรียกถิงเกอมาให้คัดตามนี้ ขณะที่ถิงเกอเดินเข้ามานั่ง ดวงตาของเขาก็ปราดมองไปยังตัวอักษรของอีหนิงที่อยู่ด้านข้าง นี่เจ้าเขียนเองหรือ เฉิงหลางเงยหน้ามองอีหนิง อีหนิงผงกศีรษะเบาๆ เฉิงหลางกล่าวด้วยรอยยิ้ม เจ้าคัดตามแบบอักษรของผู้อื่นใช่หรือไม่ ลายมือนี้ข้าค่อนข้างคุ้นตา เฉิงหลางเฉลียวฉลาดแต่กำเนิด สิ่งใดที่เคยผ่านตาล้วนไม่ลืมเลือน ตั้งแต่เด็กจนโต อีหนิงคัดตามแบบอักษรที่หลัวเซินหยวนมอบให้มาโดยตลอด ดังนั้นลายมือจึงละม้ายคล้ายคลึงกับเขาถึงเจ็ดแปดส่วน เห็นทีเฉิงหลางคงจะเคยเห็นลายมือของหลัวเซินหยวนมาก่อน เฉิงหลางหยิบกระดาษแผ่นนั้นมาตรวจดูอย่างละเอียด จากนั้นก็กล่าวปนรอยยิ้ม เป็นลายมือของพี่ชายสามของเจ้า หลัวเซินหยวนกระมัง อีหนิงรู้สึกเหลือเชื่อนัก ตั้งแต่เล็กเขาก็ฉลาดปราดเปรื่อง แต่นางไม่คิดว่าเฉิงหลางจะฉลาดถึงขั้นนี้ นางถามเขา ท่านเคยเห็นลายมือของหลัวเซินหยวนหรือ หลายปีก่อน เคยได้พบเขาที่เมืองหลวง เฉิงหลางวางกระดาษลง มองนางแล้วกล่าวว่า เห็นทีเขาจะเอ็นดูเจ้าอยู่ไม่น้อย ไม่มีผู้ใดยอมปล่อยคนที่มีลายมือเหมือนกับตนไว้ โดยเฉพาะคนที่ฉลาดและระมัดระวังตัวเช่นหลัวเซินยวน หลัวอีหนิงย่อมรู้ว่าพี่ชายสามดีต่อนาง ทว่านั่นล้วนเป็นสิ่งที่นางรับรู้ด้วยตนเองมาโดยตลอด ครั้นได้ยินจากปากของผู้อื่น ก็ให้ความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย หลังจากแยกจากหลัวเซินยวน นางถึงเพิ่งตระหนักว่าคนผู้นี้มีอิทธิพลต่อนางมากเพียงใด คำพูดคำจา การกระทำ หรือกระทั่งวิธีการตรึกตรอง นางกล่าวต่อเพียงว่า ท่านสอนถิงเกอเขียนอักษรไปเถิด อีหนิงไม่คิดถึงหลัวเซินยวนอีก แม้จะคิดถึงก็พบเขาไม่ได้ เฉิงหลางสอนถิงเกออยู่ครึ่งวัน ไม่นานก็สำเร็จภารกิจ เขาขอตัวลา อีหนิงจึงให้สาวใช้ไปส่งเขา นางไปยังห้องครัวเล็ก ม้วนแขนเสื้อขึ้น เตรียมทำของว่างจากฟักทองชนิดหนึ่ง นางมีความเชี่ยวชาญในการทำขนมชนิดนี้มากที่สุด เอาฟักทองที่นึ่งเสร็จแล้วไปผสมกับแป้งข้าวเหนียว ด้านในใส่ถั่วแดงกวน และน้ำตาลทรายแดง จากนั้นก็จี่ด้วยไฟอ่อน เวลากินจะให้สัมผัสกรอบนอกนุ่มใน เมื่อกัดลงไปคำหนึ่งจะมีน้ำรสหวานหอมไหลออกมา นี่เป็นสิ่งที่นางคิดค้นขึ้น ยามที่นางยังเด็ก เมื่อทุกคนได้ลิ้มลองก็พากันชื่นชอบ จึงกลายเป็นผลงานที่มีชื่อเสียงของนาง เด็กเล็กคนชราต่างนิยมชมชอบ ถิงเกอคัดอักษรด้วยความลำบาก นางจึงวางแผนจะทำไปให้เขาชิม ทรงจือคอยเป็นลูกมืออยู่ด้านข้าง นางยิ้มพลางกล่าว ไม่รู้ว่าท่านก็ทำสิ่งนี้เป็นด้วย อีหนิงลอบคิด นั่นเป็นเพราะตอนที่นางอยู่ในตระกูลหลัว นางเกียจคร้านยิ่งนัก แม้ทักษะการทำครัวของนางไม่อาจกล่าวว่าเยี่ยมยอด ทว่าการทำขนมของว่างเหล่านี้ล้วนไม่มีปัญหา ส่วนพวกอาหารหลักนางไม่เชี่ยวชาญจริงๆ เมื่อนางทำเสร็จก็วางลงในจานเคลือบสีขาวลายเถาวัลย์เกี่ยว ยกเข้าไปที่ห้องอุ่น ถิงเกอได้กลิ่นหอม ก็หันไปมองทางประตู อีหนิงวางจานลงบนโต๊ะเล็ก แบ่งใส่จานเล็กส่งให้ถิงเกอ จมูกเล็กๆของเขายังขยับฟุตฟิต คีบขนมชิ้นเล็กขึ้นมาด้วยความสงสัย นี่ทำจากอะไร ของว่างที่เขากิน แต่ไหนแต่ไรมาล้วนถูกทำขึ้นอย่างประณีต ไม่เคยพบเห็นของว่างที่หน้าตาดูไม่สวยงามเช่นนี้มาก่อน ด้านนอกเป็นฟักทอง ด้านในมีถั่วแดงกับน้ำตาลทรายแดง อีหนิงเห็นเขาลังเลไม่กล้ากิน ก็รู้ว่าเขาต้องรังเกียจที่ของว่างหน้าตาไม่งดงามเป็นแน่ นางจึงกล่าว หากเจ้าไม่กิน เช่นนั้นข้าก็จะยกออกไป ถิงเกอดมแล้วรู้สึกว่าหอมดี จึงกัดลงไปคำเล็กๆ น้ำรสหวานผสมกลิ่นหอมของถั่วแดงแผ่ซ่านออกมาทว่าถิงเกอมีลิ้นแมว ลิ้นเขาถูกลวกจนสะดุ้งโหยง โอดครวญว่าร้อน จนทำให้ถงมามาที่อยู่ด้านข้างตื่นตกใจแทบสิ้นสติ รีบรินน้ำชาให้เขาดื่มเป็นพลวัน โดนลวกร้ายแรงมากหรือไม่เจ้าคะ รีบให้บ่าวดูเร็วเข้าว่าเป็นอะไรหรือไม่ ถิงเกอหยิบกาน้ำชาขึ้นมากรอกดื่มลงไปหลายอึก ก่อนจะหันไปมองอีหนิงที่ยืนอยู่ด้านข้างไม่เอื้อนเอ่ยวาจา ความน้อยเนื้อต่ำใจยิ่งทวีแผ่ซ่าน คนผู้นี้ช่างเหลือเกินนัก ไม่เห็นว่าลิ้นเขาถูกลวกหรือไร ที่สำคัญยังถูกลวกเพราะนาง นางไม่คิดจะมาปลอบประโลมเขาสักสองสามประโยคเลยหรือ เหตุใดจึงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่กล่าวอะไรเลย อีหนิงรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรง ขนมร้อนเพียงใด นางรู้ดี ถิงเกอแค่เปราะบางไปหน่อยเท่านั้น ผู้ใดจะรู้ว่าถิงเกอจะกอดกาน้ำชาแน่น พูดด้วยกระบอกตาร้อนเผา ท่านทำให้ข้าถูกลวกแล้ว เขาเป็นเพียงเด็กตัวเล็กๆ ดูน่าสงสารเหลือคณาอีหนิงร้องไห้ไม่ได้หัวเราะไม่ออก ทำได้เพียงเข้าไปลูบศีรษะเขา เช่นนั้นเจ้าอยากให้ข้าขอโทษเจ้าอย่างไร เมื่อถูกลวก แน่นอนว่าต้องเป่า ทว่าลิ้นพองนั้นไร้หนทางเป่า เมื่อถิงเกอคิดถึงประเด็นนี้ ก็รู้ว่าต่อให้โกรธไปก็ไม่มีประโยชน์ อย่างไรนางก็ขอโทษแล้ว เขาฝืนผงกศีรษะให้อภัยอีหนิง ขนมรสชาติไม่เลว จึงเรียกให้ถงมามาส่งจานเล็กมาให้ เขายังอยากลิ้มรสต่อ ทันใดนั้นด้านหลังก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้น อีหนิงหันหน้ากลับไป ก็เห็นเฉิงหลางเดินเข้ามา ขณะกำลังคิดว่าเฉิงหลางกลับมาด้วยสาเหตุใด ก็เห็นเขามองไปยังจานที่นางวางไว้บนโต๊ะเล็ก ญาติผู้พี่เฉิงหลาง ท่านลืมสิ่งใดไว้หรือ อีหนิงเอ่ยถามเขา เฉิงหลางไม่ได้ตอบ แต่หยิบขนมในจานขึ้นมาลองกินชิ้นหนึ่ง เมื่อกลืนลงไปอย่างเชื่องช้า สีหน้าเขาก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ราวกับมีสิ่งใดทำให้เขาตกตะลึง อีหนิงถูกเขามองเช่นนี้ ก็พลันเกิดลางสังหรณ์ไม่ดี เดินเข้าไปถามเขา ท่านเป็นอะไรไป คาดไม่ถึงว่าเฉิงหลางจะจ้องนางตรงๆ ทันใดนั้นก็จับข้อมือของนางไว้ เอ่ยถามเสียงต่ำ ของว่างนี้ เจ้าเรียนรู้มาจากผู้ใด เมื่อเห็นการกระทำอันกระทันหันของเขา บรรดาสาวใช้ในห้องก็พากันตกตะลึงอย่างยิ่ง เจินจูกระเด้งตัวขึ้นมา รีบเข้าไปดึงตัวเฉิงหลางออก ท่ามกลางสายตาของผู้คนมากมาย เขากำลังทำอะไร คุณชาย ท่านรีบปล่อยมือเร็วเข้า นี่หากถูกในท่านกัวกงรู้เข้าต้องไม่ดีแน่ อีหนิงถูกเขาบีบข้อมือแน่น ในใจก็พลันกระตุก นางลืมได้อย่างไรว่าของว่างนี้เป็นสิ่งที่เฉิงหลางชอบมากที่สุด ตอนเขายังเด็ก นางมักจะทำให้เขากินอยู่บ่อยๆ เฉิงหลางย่อมจดจำของว่างชนิดนี้ได้ ข้าทำเอง อีหนิงมองเขาอย่างเย็นชา บิดข้อมือคิดจะสะบัดออก ท่านปล่อยมือข้าเถอะ ท่านไม่รู้หรือว่าชายหญิงไม่ควรใกล้ชิด เฉิงหลางกลับยิ่งกำแน่นและออกแรงมากขึ้น ไร้ท่าทางเจ้าสำราญเช่นยามปกติ เป็นผู้ใดสอนเจ้า เมื่อเห็นอีหนิงไม่ตอบก็คาดคั้น เจ้าพูดออกมา ซงจือที่อยู่อีกด้านตื่นตระหนกจนแทบสิ้นสติ คุณชาย คุณหนูของพวกบ่าวไม่เคยเรียนรู้จากผู้ใดมาก่อนจริงๆ บ่าวอยู่ข้างกายคุณหนูมาโดยตลอด บ่าวจะไม่รู้ได้หรือ ท่านรีบปล่อยมือเร็วเข้า ท่านบีบจนมือคุณหนูของพวกบ่าวแดงไปหมดแล้ว สาวใช้หลายคนเข้ามาดึงมือเขาออก ในที่สุดเฉิงหลางก็สะบัดปล่อยมือของหลัวอีหนิง แต่ยังคงจ้องนางเขม็ง ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ